แต่ถ้าเกิดเป็นหลอดไส้เนี่ยร้อนสังเกตไหมรถใครใช้รถรุ่น LX หรือ S อยู่นะไฟท้ายตรงนี้จะซีดเลยบางทีก็ละลายเพราะทุกครั้งที่เราเบรกนะไฟมันจะติด2ไส้นั่นคือความร้อนจะขึ้นเป็น2เท่าเลยมันจะร้อนมากๆสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scoot-talk กับพี่ตุ๊ก Vespa Ratchada ครับต่อจาก EP ที่แล้วที่ว่าพามาแต่งรถกัน EP ที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะพาไปเปลี่ยนไฟเลี้ยวใช่ไหม ตอนนี้ก็น่าจะแต่งกันแสงสีนี่สว่างกันตาแตกไปหลายคันละ EP นี้ต่อกันด้วยไฟท้ายกันเลยนะครับไฟท้ายกับไฟเบรกก็คือจะอยู่ในหลอดเดียวกันซึ่งหลอดของรุ่น LX เนี่ยไฟท้ายเขาจะเป็นหลอดไส้ไฟเบรกก็จะเป็นหลอดไส้เราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยไม่ยากเพราะว่าสังเกตนะเท่าที่พี่ตุ๊กขี่รถตอนกลางคืนนะเห็นหลายๆคันเลยนะไฟท้ายไม่มีไฟท้ายไม่มีนี่อันตรายมากนะอย่างเราขับรถยนต์ไปแล้วรถยนต์มันมีฟิล์มมันมองไม่เห็นนะคือพอเห็นอีกทีนี่คือถึงก้นแล้วอะเบรกไม่ทันก็โดนชนท้ายเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ไฟท้ายขาดเด็ดขาดเดี๋ยวจะพามาดูไฟท้ายกับไฟเบรกนะครับไม่เหมือนกันนะไฟท้ายก็คือตัวเนี้ยเวลาเราเปิดสวิตช์ on ปั๊บไฟจะติดอันนี้เขาเรียกว่าไฟท้ายหรือไฟหรี่นะถ้าไฟเบรกก็คือตัวนี้ ไฟเบรกมันจะสว่างจ้าๆหน่อยเอาไว้เตือนคันข้างหลังว่าเรากำลังเบรกอยู่ เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนหลอดไฟกันแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนหลอดธรรมดาลมก็ยังไงอยู่ใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกฮะว่าจะพามาแต่งรถกันจะเปลี่ยนทั้งทีก็เปลี่ยนเอาหลอดไฟท้ายซิ่งใส่เลยเป็นหลอด LED ซึ่งหลอดไฟท้าย LED เนี่ยก็คือมันจะใช้พลังงานน้อยมากนะครับแล้วก็แสงที่ออกมาเนี่ยมันจะแดงสดๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอตัวหลอดเดิมมันจะเป็นหลอดไส้มันก็จะเป็นแสงสีส้มมาเจอโคมสีแดงมันก็อาจจะเป็นแดงๆส้มๆผสมกันและที่สำคัญก็คือความร้อนมันต่ำมากร้อนน้อยมากๆเอามือจับได้เลยเวลาเราเปิดไฟนะแต่ถ้าเกิดเป็นหลอดไส้เนี่ยร้อนสังเกตไหมรถใครใช้รถรุ่น LX หรือ S อยู่นะไฟท้ายตรงนี้จะซีดเลยบางทีก็ละลายเพราะว่าความร้อนจากหลอดไฟมันส่งมาถึงไอ้ตัวโคมเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ปั๊บ อันนี้ไฟหรี่นะ เนี่ยมันจะเป็นการเผาไส้หลอดให้มันเกิดความร้อนแตะแทบไม่ได้เลยไฟเบรกอันนี้ เอาออกเดี๋ยวปิดไฟก่อน <laughs> ร้อนและไอ้ไฟเบรกเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบไฟเบรกเนี่ยเขาเรียกว่าขั้ว1157นะไฟเลี้ยวจะเป็น1156นี่ไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้อันนี้มาจากครอบครัวเดียวกันไอ้นี่ไฟเบรกกับไฟท้ายอย่าให้ดูตรงขั้วนะว่ามันต่างกันตรงไหนเห็นไหมอันนี้เขาเรียก1156ไฟเลี้ยวจะมีขั้วอยู่ขั้วเดียวส่วนตัวนี้1157มันก็จะแบ่งเป็นไฟท้ายฝั่งขวาไฟเบรกฝั่งซ้ายมันก็จะจ่ายไฟแล้วแต่ว่าเราจะให้มันทำงานตรงไหนขนาดขั้วเท่ากันความกว้างนะแต่ไอตัวขั้วที่จะส่งสัญญาณไฟเข้าไปเนี่ยไม่เหมือนกันมาเดี๋ยวหลอดนี้ใส่กันใครชอบหลอดทรงไหนไซส์ไหนแบบไหนก็หาเลือกเอามาใส่กันได้นะเพราะว่าไอตัวไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยเอา LED รุ่นไหนมาใส่มันก็ทำงานหมดเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับไฟเลี้ยวเพราะไฟเลี้ยวไม่ต้องอาศัยวงจรการกระพริบอะไรของไฟหลายๆอย่างไอ้ตัวนี้เอาใส่ได้เลยใครจะเอาสว่างตาแตกขนาดไหนก็แล้วแต่ต้องใส่ให้ถูกนะเพราะว่ามันจะมีเห็นขั้วไหมขั้วข้างนึงมันจะสูงข้างขวาจะสูงข้างซ้ายจะต่ำลงมาหน่อยเขากันเราใส่ผิดเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพอเบรกไฟท้ายติดพอเปิดไฟท้ายไฟเบรกติดอย่างเงี้ยจะใส่สลับกันไม่ได้เนี่ยสว่าใส่กลับด้านนะมันจะกดไม่ลง ต้องใส่ให้ถูก ปั๊บนี่เอานะเปิดไฟหรี่ เป็นไงเนี่ยแสงออกสีแดงสว่างกว่าของเดิมเยอะจับได้เลยไม่ร้อน สว่างทะลุนิ้วทะลุมือออกมาเลยไฟเบรก ไง ที่เลือกหลอดรุ่นนี้เพราะว่าตัวไฟท้ายกับไฟเบรกมันให้ความเข้มของแสงต่างกันชัดเจนเพราะว่ามันจะมีหลอด LED บางตัวนะพอเราเปิดไฟท้ายปุ๊บก็สว่างเท่านี้พอแตะเบรกก็สว่างเท่าเดิมมันก็เลยดูเหมือนว่าเราไม่ได้เบรกแต่ไอ้ตัวนี้จะชัดเจนหน่อยก็คือมันให้เห็นเลยว่ามันเป็นไฟเบรกหรือไฟท้ายสว่างตัดกันชัดเจนหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองใส่โคมหน่อย น็อตก็มี2ตัวนี่แหละ ไขควงก็อยู่ใต้เบาะ ไม่ต้องไปหาซื้อเขาแถมมาให้ตอนซื้อรถแล้ว นี่ เอาแค่พอตึงๆพอนะอย่าไปกดแน่นนะเพราะเห็นลูกค้าหลายคนกลัวไฟท้ายจะหลุดอัดไปซะแน่นเลยล้าวนะครับตรงนี้ล้าวพอล้าวเสร็จน้ำก็เข้าก็เดี๋ยวพาระบบวงจรไฟฟ้าเสียอีกอ่ะไฟท้ายนะ เป็นไง สว่างกำลังพอดีพอดีและที่สำคัญคือเราจะเห็นชัดๆเลยว่าแดงเป็นแดงนะครับมันจะไม่อมส้มเหมือนตอนแรกแล้วแล้วก็ไม่ร้อนจับได้เลยไอเนี้ยตัดปัญหาเรื่องโคมละลายทิ้งไปเลยไม่มีทางที่โคมจะละลายเลยเพราะว่าความร้อนมันน้อยมากๆอันนี้ไฟท้ายนะไฟเบรก เห็นไหมชัดไหม หรือไม่ชัดไม่ชัดเดี๋ยวไอ้นี่ตัวใหม่เลยนะไซส์โคมมันเหมือนกันเลยนะใส่สลับกันได้เลยแค่ว่าไอ้ตัวลายของโคมเนี่ยมันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเปิดไฟท้าย LED ของรุ่นเก่านี่ก่อนไอ้นี่ต่างอยู่ตั้ง8 ปีนะอายุ อันนี้คือหลอดเดิมเป็นหลอดไส้นะอันนี้คือหลอด LED นี่ ต่อไปดูไฟเบรก ไฟเบรกของหลอดเดิมหลอดไส้นะ มันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นมาตามภาษาของหลอดไส้แล้วก็จะอมส้มนิดๆต่อไปดูคันนี้นะหลอดไฟแต่งเป็น LED เป็นไง สดสดแดงเป็นแดง กำเบรกติดไฟแดง5 นาที10 นาทีก็ไม่ต้องกลัวโคมละลายเพราะทุกครั้งที่เราเบรกนะไฟมันจะติด2ไส้นั่นคือความร้อนจะขึ้นเป็น2เท่าเลยมันจะร้อนมากๆคนที่โคมไฟละลายจอดติดไฟแดงแล้วกำเบรกไว้ตลอดอย่างเงี้ยมันก็จะร้อน แต่อันเนี้ยมันเป็น LED ไม่ร้อนแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ กดค้างไว้ เนี่ยอุ่นละแป๊บเดียว ประมาณนี้เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปดูของแต่งอีกเยอะไอตัว LX 150 ตัวใหม่อะเขาจะมีทับทิมข้างมาให้ไอเราก็อยากจะเป็นรุ่นใหม่กับเขาบ้างก็เลยไปซื้อทับทิมตัวนี้มาแปะมันก็เป็นทับทิมตัวเดียวกันกับที่อยู่อย่างเงี้ยมันเป็นไซส์เดียวกันเลยนะอันเนี้ยแต่เลือกเอาสีส้มมาใส่เพราะว่าทับทิมด้านข้างถ้าเป็นสีส้มนะครับสีแดงนี่จะอยู่ด้านท้ายแปะไปก็สวยดีดูทันสมัยขึ้นมาอีกหน่อยนะหรือใครอยากให้แต่งอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแล้วกันถ้าเกิดไม่คอมเมนต์มาพี่ตุ๊กก็จะแต่งของพี่ตุ๊กไปเรื่อยๆนะครับเพราะยังมีเรื่องให้แต่งอีกเยอะกับรถคันนี้ฝากติดตามด้วยครับ